สวัสดีครับ
ครับผม
ครับเฮ็ดหยังเพี้ยนมื้อนี้
เออตำพริกครับ
อืม
น้ำจิ้มเลิศเด็ด
เด้อ โอ้ตำน้ำจิ้มเฮ็ดกับหยังครับผม
ครับมันสิลวกปลาหมึกครับ
กินกับหยังครับ
กินอาหารทะเลช่วงนี้ก็พอขึ้น
เด้อ
เดี๋ยวไอโอดีน
<laughs> ครับอยู่บ้าน ปุ๋ยครับ ปุ๋ยยูเรียครับผม <laughs> หรืออีกชื่อหนึ่งหนุ่มแบตเตอเลี่ยนห้างครับผม แม่นบ่
อืม
<laughs> ได้ปลาบึกสิย่างบ่โอ้ลวกเอาบ่
อืมเดี๋ยวสิได้เบิ่งกันนะไม่กลัว
โอ้เฮ็ดลวกปลาหมึกครับผมมื้อนี้ นี่ครับ มาเด้อครับลวกปลาหมึก กินกับน้ำจิ้มรสเด็ด ครับกำลังเร่งไฟอยู่ครับ ฟง อะไรครับฟง
อ๋อบักพริก
นี่ครับ
น้ำจิ้มรสเด็ดครับ แม่ประนอมอายเด้อครับ
อืม
อัน
<laughs> บ่ได้พาดพิงเพิ่น
พยายามแม่ประนอม
ไปต้องไปไทยตรวจเกียร์มันดู
เออได้การคือกันนั่นก็เลย ครับ กินข้าวเที่ยงครับมื้อนี้
หมุนนี่สิบ่บ่
ได้เออนั่นแหละ
เนี่ย
สูตรมาจากไสครับเนี่ยหรือสูตรคิดเองบ่ครับ
ครับ เขาธรรมดาเขาเขียนตำรับกับจากไต้หวันนะครับ แต่ว่าผมอยู่ไต้ถุนครับ
บะ <laughs> เออ บ่มีอั่นซอสมะเขือเทศใส่บ่ครับมันจั่ง
ยังครับ เดี๋ยวท่านเอาไปหาอยู่
เนาะเอานี่ก็ได้ดอกเอาแบบ
อัน อันนั้นนะอันพันท้ายแม่อยู่ไสวะ
นี่ผักเปรี้ยว
อ่า ธรรมดาธรรมดาก็แซ่บคือเก่าเพี้ยน
เนาะ
ดี
เดะๆคือเก่าครับผม
ๆดีๆนะ
เออกล้าตำบักพริกมันอยู่เข้าตาได้ได้ก็ได้
เออ
ต้องออกเปรี้ยวหวานเนาะมันอร่อย
แม่นครับผม ใส่สีหอมลงไป
เออ
ฮากมันคัก
เดี๋ยวเราไปหาอยู่
มื้อนี้กินของ ทะเลจักหน่อยครับ ของบ้านบ้านต้องออกช่วง
อืม
ช่วงตอนแลงครับผมถ้าแม่นของบ้านบ้านอีสานบ้านเรา
เมนูหยังล่ะเราแม่นแหนะ นะ
ครับ
น้ำร้อนกันเพียน
ใส่น้ำร้อนพร้อมบ่อยู่นี่
ว่า
บ่
ปรุงต่างหากครับ ชูรสไม่ต้องกลัว
พอแล้ว เฮ้ย
เอ
ใส่เยอะนะ
อร่อย
ใส่น้ำตาลดีกว่ามั้ง
น้ำตาลก็ใส่เพียบเดี๋ยวครับหอมกัน
อืม โอ้ มีหมดพร้อมครับ
ครับ
นี่แหละครับจั่งอูมามิของแท้ใส่เลยเพี้ยน
ครับ แคลเซียมเฮ้ย
นี่ล่ะเพิ่ม
อืม เพิ่มกระดูก ว่า ขาดหยังนี่ เดี๋ยวเขาไปหาอยู่
หาหยังอีกเอาเลย
เอาผักหอมเกิน
มีส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะเพื่อน
โน้นตรงนี้ผักด้วยเพื่อน
อืม อือ บ่เห็นหุ่ง มืด
มันมืด
นั่นน่ะเพื่อน
โอ้แกนโคโลอยู่เพื่อน
ต้องเนียงก่อนเพื่อน เฮ้ย น้ำมันหลายอยู่ดอก
แม่ อืมแตกเลยแบบที่นี่
แตกเลยครับ น้ำแตกเลย
มันแกนมึงเนี่ยมันบ่เป็นน้ำ
น้ำมะนาวแตกเลยนะครับ
โนมีตัวเนี่ย
แหม
ว่าสิพาไปถ่าย อั่น เอาคลิปไปบ่เอาบักหอยบ่ หอยจูบเพื่อน
เออ แฮ่ง แฮ่งคัก
ไปจักหน่อยก็ไปเลยแหละคันสิไป
บ่แหล้ว หอยจูบ
อยู่ เออ อยู่ อั่น ห้อง อั่น คำสปาแหม
เอา เอาน้ำซุปใส่พร้อมบ่เพื่อน
โอ้ย มันจั่งบ่เปรี้ยว แรงนะเฮ้ย
มันใส่แต่น้ำปลาก็โอเค
นี่มึงก่อน
แม่นอยู่ก็ต้องชิมเบิ่งหั้นล่ะ
หอมมากใส่อยู่บ่น้ำขึ้นหน่อยแท้วะ
โอ้ย ลวนลวกซื่อซื่อเพื่อน บ่ได้เอา
บ่
แซ่บปานนั้นดอก คุลุกคุลุกก็โอเคแล้ว กินดิบก็ได้เนาะ เพราะว่า
เอ้ย มันบ่สดเพื่อน
มันบ่คือ
คันถ้าสดจากเราซื้อมาก็
อะน้ำจืดเราเนาะ มันอยู่น้ำทะเล
แต่เขาแช่ไว้จักมื้อล่ะเนาะ
ก็ต้องฆ่าเชื้อมันก่อนล่ะ น้ำร้อนลวกมันก่อนครับ
มันสิแข็งเลย
ฆ่าสารฆ่าหยังนั่นล่ะ
เห็นเพื่อน มันก็ชิมเบิ่ง
เออ ได้การแล้วเพื่อน น้ำซุปรสเด็ด
จักหน่อยกับเปรี้ยวเลย
อืม น้ำตาลบ่เพื่อน
เออ
เออ
มันใช่รส
แม่นผงชูรส ครับ
คนนะ
พอแล้วบ่ต้องเฮ็ดลวกโดน
เอาออกเลย
อือ พอแล้วครับเนี่ย
ใส่ตะแกรงก็ได้ไม่เป็นไรพอแล้วมันสุกหลายมันหยาบเลย
สุกแล้ว อืม ครับ อืมสุกแล้วครับ พอแล้ว
การแล้วบ่
อืม
ตัวคนจีนนี่บ่เฮ้ย
เป็นหยัง
ใช่ไหมตะเกียบบ่
บ่ อ่ะโอเคแล้วครับสุกแล้ว การแล้วครับสุกแล้ว
บ่เปรี้ยวปานใด
สุกบ่ล่ะ
เว้ย ผ่านพัชไลท์แล้ว ครับ
ไม่กูไม่กูขึ้นมาเดี๋ยวนี้
สุกแล้วครับผม
ไม่แต่
อืม นี่ครับ เสร็จเสร็จแล้วครับผมมามาครับผม
นี่กินของเว้ย
มามา
อ่ะเฮ้ย
มามาครับ เบ้นี่กระเกียบครับครับผม
อันเขาบรรลุเคยมี ขึ้นมาไหมเดี๋ยวบ่
อ่ะเพิ่นบ่ให้ใส่มือครับผม
เออจัดให้เขา
บ่าวเดะๆเพิ่นว่า
จัดให้เขาเนี่ย
จัดให้เพิ่นก่อนครับ
เออ
นี่
ช้อนกลางบ่ บ่ได้ช้อนกลางได้ตะเกียบบ่
ดีคำเขากูเฮ็ดไงเพื่อนใส่กระเกียบ
เห็นปั่นไว้ฝาที่เขาแล้ว
มามามานั่ง มามาเบิ่ม มามา เออ
มาแม่
เดียวกันอยู่บ่
อืม
แม่นบ่เนาะ
<laughs> หากินให้เบิ่งกันล่ะเพื่อน
เขาไม่เดี๋ยวโอ้ทิพเขาให้ใส่ก็ คันข้าวเหนียวบ่เขาปั้นดีๆอ่ะทิ่มลงกับไม้เสียบเลยไหม
โอ้ตำ ตำหุ่งสิแล้วเนี่ยแซ่บ
พี่บ่
ต้องการตัดต้นเศร้านี่
เขาตำมื้อเช้าเลย
ตำมื้อเช้านี่ครับผม
พี่บอกกัน
โอ้เดี๋ยวมีอีก
วะ
มันก็บ่ซ้ำกันวะ เสียบปลอมมั้ง
นะครับมากินข้าวเด้อครับผม
เนื้อผ้าเช็ดมือ
อืม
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 เนื้อ คือคน
มาไปหัวมาเจ้า
จางปะ
มันอย่างกินเบิดก่อนนี่ล่ะ
เอาซื้อมาอีกเลย
จางอยู่บน
เดี๋ยว นะครับผมแซ่บๆครับ
การเลย
กินนั้น เพิ่นว่าให้ให้ใส่ตะเกียบใส่เอาครับมื้อนี้
เดี๋ยวได้เกียบรถเด้
ก็
อย่างที่เรากูตลาดของกูครับเอาเลยครับตามสบาย
อืม
จำกันแล้วก็เมียตะเกียบตี
อันนี้
นะครับพอของ ปุ๋ยครับผม
มันเป็นเรียนห้า
คนชื่อปุ๋ย ครับ ให้เป็น
มามามา
อืม แหม ส่วนเล็กส่วนกลางครับผมมือนี้ แต่เขาได้โจ๊กคือเก่าครับผม ยัง กบบ่นครับ
อืมอ้อมกบเลย
อืม ใส่บวบครับ
หอมผักกระแยงเลยเฮ้ย
ใส่ผักย่างผมครับผม โอ้แซ่บแซ่บ
กูแต่ได้ยินคำเดียวได้นี่
อืม
เอาจนนี้กันด้วยครับไม่มาคำเดียวนี่
มีลูกดวบพร้อมมาเพื่อน
ลูกโดดได้นะทอดย่างดีเนี่ยกินกับเดือเตยใช่ มันอาสยามดิ
ได้ครับ
เอาเบ็ดไหมเบ็ด
อ้าว มาป้อนนะ
มีป้านเดียว
ใส่ตะเกียบครับ
อืม
บ่ใส่ได้กูกินน้ำใดกินได้กินบ่ได้กัน
เอากินเลย
คือแบบมัวไปโลด
เปรี้ยวหวานนั่นน่ะแบบ
กำลังทำความเปียกกู
งั้นอยู่อันนี้ตัวหนึ่ง
ต้องบอกหวาน
อืมนี่ปะ
เข้มข้น
เป็นว่าเว้ากันพร้อม
มันจะออกไอ้เปรี้ยวหวานไหมเปรี้ยวหวานเนี่ย
แซ่บเพียน
หม่องใดน้อแซ่บครับหม่องใดเห็นกบเป็นหลายวะ
อยากจะไปใส่เบ็ดกบนั่นล่ะ
กบเนาะ
ความหมาย
ในการอยู่เด้
จะไปใส่เบ็ดกบอยู่
ออมเลยผักกระแยง
อืม
มันแรงเฮ้ยมึงหาไส
หาหยัง
ใส่เบ็ดกบแล้วปีนี้ไว้ทำการมาน้ำเนี่ย ก็ผัวร้านเก็บบ่
โอ้บ่ได้แนวจน ได้ถ่ายแล้ว
มันจืดเหรอ
นะครับ มามาครับผม
มาม่าเนาะ
แซ่บอยู่ครับกินอาหารทุเรศก็เลยครับมื้อนี้
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยน อาหาร บ้านๆครับ
พอแล้วบัด
อืม ไหนเพีย
เพชรครับ
บ่
กำลังหูหาอยู่
เอ้ยใส่ตะเกียบเป็นผู้ดีผู้ผู้หูผู้ดีขึ้นเลยครับเอา อาม
โอ้ยกินโปม
<laughs> แม่หอยเป็น แซ่บเลยครับผม
โอ้เสียบของหูเค
เนาะหอมกบแซ่บครับ
เสียบลงมา
แซ่บ
จานเนาะ
หอมผักกระแยงครับผม
แต่ย่างบวกบวกพอกันเลยเนาะ
อืม โอ้
อืม ก็เขียนน้อยหลายน้ำบวกอ่ะ โอ้ตำหุ่งสดว่ะ
ตำบักหุ่งก็มีครับ
ครับ มันจะเก่าเล็กน้อยครับคือพระนี่แหละครับพระเก่าคนใดดีครับ
นะครับ ตำมื้อเช้าครับ บ่เป็นหยังครับ พระเก่าเก่ายิ่งดี
อืม
ตำบักหุ่ง
หมูหุ่งเก่า
เอาคนละอย่างเด้อ
เป็นหยัง
ถ้าเก่ายิ่งดีอยู่
อืมของ
แต่อาหารเก่านี่นะ
บ่ เอ๊ะได้การอยู่ครับมื้อนี้ใส่ตะเกียบ <laughs> แซ่บนำตะเกียบแหล้วครับมื้อนี้
อ่ารสชาติมันดีจ้ะ
เออ
แต่เหมือนแล้วเมียเอาตะเกียบตีติมันคือตะเกียบตีตะเกียบจักรยานติ
<laughs> ดูดีครับผมมื้อนี้
เอาไปทำมาตะเกียบจักรยานติ
เอามาเราเข้ามา ครับ ครับ อืมเขา โอ้แซ่บครับผม
ก็เหมือนกับแบบยังว่าติดคุก
โอเคแล้วครับ
มันติดคุกเขาถามว่าเป็นติดคดีหยังมานะ
ลองอาหารทุเลมื้อนี้ครับแซ่บอยู่ครับกับน้ำจิ้มรสเด็ด
มันว่าญาติลูกลูกอมเด็กน้อย
แซ่บๆอ่อมกบก็แซ่บครับ
เขาเรียกหัวหล่อนะคนในคุก
คลิปนี้ไป
ญาติลูกอมเล็กน้อยเนาะ
นี่ก่อนเด้อครับผมแซ่บๆแล้ว
ตอนเลยถือปืนมาเลยมีแท้เขาตายด้วยไปเลย <laughs> บอกให้เราโจอยู่นะ
อืม บ่าวเด็กๆอะเหมือนเดิมครับเด็ดๆนะเพื่อนยังน่ะมีเห็นเด็ดๆอยู่เอ
เอา
อ
ทุกฉาก
<laughs> ทุกฉากทุกตอนทุกคลิปครับผม
แค่ข้างไปเลยเว้ย
เฮ็ดข้างมาตลอดนะพี่อัน
เออเอาสมมาหรอวะเฮ้ย
เดี๋ยวสิไปฝากกันอยู่
อืม
นะครับผม
ไม่ไปเอา
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับติดตามช่อง
นี่กูมาคำนี่แหละ
คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม
มาคำนี้สุดเลย
และทีมงาน บ่าวไทบ้านครับผม
มากินแบบนี้
มื้อ วันพฤหัสจังเอาก็ได้
อยู่ดีมีแฮงครับผมสำบายดีครับสวัสดีครับ
คอยมีแห้งปานใดได้ครับ
กูมักคำนี้แหละ
รอ